สำหรับเมนูเนี่ยนะจะพามาเฮ็ดผัดเส้นสปาเกตตีกินทุกคน ซึ่งว่าก็จะเฮ็ดผัดในแบบของลาวๆเฮาแบบเอเชียเฮากินหั้นแหละทุกคน จะบ่ได้ไปผัดแบบสไตล์ของต่างประเทศที่ว่าเขาเจ้ากินอยู่นี่เนาะ ซึ่งว่าตุกใส่ก็จะมีเส้นสปาเกตตีที่ว่าเราต้มแล้วแบบนั้นเนาะ แล้วก็จะมีแบบหมูสามชั้น แล้วก็กระเทียม ซึ่งว่ามื้อนี้หั้นน่ะอัตราส่วนแท้ตุกก็บ่ได้ขึ้นให้เนาะ เพราะว่ากะเอาปริมาณที่ว่าเฮ็ดกินเลยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าด้วยเมนูนี้มื้อนี้ที่เฮ็ดนี่ก็แบบฟ้าวหน่อยนึงเนาะ นี่เป็นผักกับผักสามอย่างจะมีเอ่อ เอ่อผักเคล แล้วก็ผักบรอกโคลี แล้วก็ผักเอ่อกะหล่ำปีดาวเนาะที่ว่าตุกใส่ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีแครอทบ่มีผักแนวอื่นผักกาดขาวผักแนวอื่นอยากใส่ใส่ได้บ่ใส่ได้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาอย่างที่เรามีในตู้เนาะนี่อันดับแรกก็คือต้องเอาเส้นสปาเกตตีที่ว่าเราต้มสุกแล้วหั้นนะมาคลุกเคล้ากับน้ำซอสเครื่องปรุงก่อนเนาะทุกคนเนาะซึ่งจะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซอสหอยอย่างพวกนี้ก็คือจะมาคลุกเคล้าให้เส้นของสปาเกตตีของเรามันเป็นสีดำนิดนึงเนาะทุกคนที่จริงหั้นน่ะต้องบอกเลยว่าถ้าผู้ใดที่ว่ากินหวานได้อยากได้เส้นสีดำเส้นสปาเกตตีที่ว่าสีเข้มน่ากินขึ้นอีกหั้นนะทุกคนสามารถเพิ่มในส่วนของน้ำซอสอ่าซีอิ๊วดำได้เนาะซึ่งว่าตุกหั้นบ่ได้ใส่หลายตุกใส่แต่สองบ่วงเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่มักกินหวานแล้วก็เลยแบบใส่น้อยเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดอยากได้สีเส้นสปาเกตตีที่ว่าเข้มกว่านี้ก็คือสามารถเพิ่มไปได้อีกอ่าหนึ่งบ่วงสองบ่วงได้คือกันเนาะทุกคนเนาะก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะซึ่งว่าเส้นสปาเกตตีมื้อนี้ที่เห็นนะทุกคนจะมีทั้งเส้นน้อยแล้วก็เส้นใหญ่เนาะเพราะว่า <laughs> มื้อที่ต้มมันตุกเหลืออย่างละกำมือเพราะตัวตุกเอามาต้มนี่ก็อย่างละอ่าหนึ่งกำมือเนาะเส้นใหญ่เส้นน้อยก็เลยมาต้มต้มรวมกันเลยแต่ว่าตอนต้มมันต้องแยกได้ทุกคนเพราะว่าเส้นน้อยเส้นใหญ่ก็คือจะสุกช้าเส้นน้อยจะสุกไวเส้นใหญ่จะสุกช้าต้องแยกต้มเนาะนี่ต่อไปก็คือต้องมาเอาเอ่อกระเทียมที่ว่าทุบพอแตกนั่นแหละทุกคนเอามาเจียวกับน้ำมันให้อ่าให้หอมเนาะให้หอมก่อนให้เหลืองกระเทียมเหลืองแล้วเราถึงจะเอาซี้นเอาหยังลงไปผัดเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็หลังจากที่ว่ากระเทียมเขามันเหลืองหอมแล้วสิเราถึงเอามาใส่ในส่วนของหมูสามชั้นเนาะสามชั้นก็จะเป็นส่วนที่ว่าบ่ได้ติดมันหนาหลายเนาะสำหรับตุกไส้มื้อนี้แต่ถ้าผู้ใดที่ว่ามีสามชั้นแบบ pork belly แบบมันหนาๆหลายๆนั่นก็แซ่บได้ทุกคนใส่ได้คือกันแต่ว่าตุกหันอ่าพ่อบ้านเพิ่นส่วนหลายเพิ่นซื้อจะบ่ได้ซื้อตัวที่ว่าติดมันหลายเนาะก็จะประมาณนี้ซึ่งว่าเราซอยเราหยังเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาคั่วเนาะทุกคนเนาะนี่ก็ในการคั่วก็ต้องคั่วไปจนกว่าอ่าหมูหั้นจะสุกเด้อทุกคนเด้อก่อนที่ว่าเราจะใส่ ໃນ ອ່າ ເຄື່ອງອັນອື່ນເນາະ. ນີ້ກໍປຸງລົດດ້ວຍຜົງຊູລົດ ຫຼືວ່າແປ້ງນົວ ນີ້ກໍ ແລ້ວກໍຈະມີ ເອີ ຜົງຄະນໍທີ່ເປັນລົດໄກ່ລົດໝູນີ້ໃສ່ໄດ້ທຸກຄົນເດີ້. ອັນນີ້ປະລິມານກໍຄືໃຫ້ກະເອົາຕາມທີ່ວ່າເຮົາເຮັດກິນທຸກຄົນ ເຮັດໜ້ອຍໃສ່ໜ້ອຍ ເຮັດຫຼາຍໃສ່ຫຼາຍເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ກະເອົາ ເພາະວ່າບາງ ຢ່າງທີ່ເຫັນທຸກຄົນເຫັນ ຕຸກເຮັດອາຫານສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີສູດຕາຍຕົວໃຫ້ວ່າ ເອີ ອັນນີ້ຈັກບ່ວງຈັກບ່ວງ ແຕ່ວ່າສຳລັບມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ກະເອົາ ຕຸກກະເອົາໃນປະລິມານທີ່ວ່າ ເອີ ເຮົາກິນ ແຕ່ວ່າໃຫ້ພຽງໃຫ້ເຫັນຊື່ໆວ່າ ເອີ ໃນການເຮັດຜັດເສັ້ນສະປາເກັດຕີ ເຮົາສາມາດໃຊ້ແທນເສັ້ນໝີ່ເຫຼືອງຄືບ້ານເຮົາໄດ້ບໍ່? ໄດ້ ເອົາມາຜັດແບບນີ້ ຜັດວິທີດຽວກັນເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໝູເຮົາສຸກແລ້ວຊິ ເຮົາກໍເອົາຜັກທີ່ວ່າເຮົາຊອຍ ເຮົາຕຽມໄວ້ໃຫ້ແລ້ວທຸກຄົນ ເອົາລົງມາຜັດແບບນີ້ເນາະ. ເຊິ່ງຕຸກຈະໃສ່ກະຫຼ່ຳປີດາວ ແລ້ວກໍບຣອກໂຄລີລົງໄປກ່ອນ ສ່ວນຜັກເຄວກໍຄື ອ່າ ຈະໃສ່ ອ່າ ຕໍ່ໄປພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາລົງມາຜັດລວມທີດຽວ. ຜັກເຄວຈະອ່ອນກວ່າໃນສ່ວນຂອງບຣອກໂຄລີ ແລ້ວກໍກະຫຼ່ຳປີດາວ ເພາະສະນັ້ນກໍເລີຍຕ້ອງຜັດສອງຢ່າງນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຜັກຂອງເຮົາພໍອ່ອນຕົວສຸກແລ້ວຊິ ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ໃນສ່ວນຂອງຜັກເຄວລົງໄປເນາະ. ຜັກເຄວນີ້ກໍ ອັນນີ້ເຮົາສາມາດກິນດິບ ກິນເປັນສະຫຼັດຈັ່ງຫຍັງໄດ້ເດ້ນີ້ທຸກຄົນ ແຊບໆເດ້ນີ້. ແຕ່ວ່າຕຸກຫັ້ນເອົາມາຜັດໃສ່ກັບແບບນີ້ກໍ ກໍແຊບໄປອີກຢ່າງເນາະ ເພາະວ່າໂດຍສ່ວນຕົວແລ້ວເປັນຄົນທີ່ວ່າມັກກິນຜັກ ກໍເລີຍຜັກອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ສາມາດເອົາມາຜັດມາລວມກັນຊີ້ ຫຼືອີ່ຫຍັງເປັນເມນູລ້າງຕູ້ເຢັນ ຜັກລ້າງຕູ້ເຢັນ <laughs> ເອົາມາໃສ່ກໍຍິ່ງແຊບເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຈະຂົ້ວໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຜັດໆ ພໍໃຫ້ຜັກຂອງຜັກເຄວມັນຍຸບຕົວກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ແລ້ວເນາະ ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເຮົາກໍມາໃສ່ໃນສ່ວນຂອງເສັ້ນສະປາເກັດຕີທີ່ວ່າເຮົາຄຸກໄວ້ແລ້ວແບບນີ້ ເອົາລົງມາຜັດລວມກັນກັບຜັກກັບຊີ້ນທີ່ວ່າເຮົາຂົ້ວນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຈະເອົາລົງໃສ່ລົງໄປໃຫ້ໝົດ ແລ້ວກໍຈະມາຜັດລວມໆກັນເລີຍ. ອັນນີ້ກໍພໍແຕ່ຄຸກເຄົ້າເດີທຸກຄົນເດີ ບໍ່ໄດ້ຜັດໂດນແທ້ໂດນວ່າ ໃຫ້ເສັ້ນໝີ່ຂອງເຮົາຮ້ອນ ແລ້ວກໍເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງ ເຂົ້າສ່ວນປະກອບກັບເຄື່ອງປຸງ ນ້ຳ ນ້ຳຜັດ ນ້ຳຫຍັງເຮົານີ້ລຽບຮ້ອຍ ຊຶມເຂົ້າໝີ່ເຂົ້າຫຍັງ ເຂົ້າ ເຂົ້າເສັ້ນສະປາເກັດຕີເຮົາລຽບຮ້ອຍຊິ ກໍຖືວ່າໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄຸກເຄົ້າແບບນີ້. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເມນູນີ້ຕ້ອງບອກເລີຍວ່າເປັນຄົນທີ່ກິນເຜັດທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບ <laughs> ເພີ່ມດ້ວຍພິກສົດ ຫຼືວ່າເຜັດສົດແບບນີ້ ເພື່ອເພີ່ມສີສັນ ແລ້ວກໍເພີ່ມຄວາມເຜັດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ຢາກກິນພິກສົດແບບນີ້ ສາມາດໄປໂຮຍໄປເພີ່ມໃນສ່ວນຂອງພິກແຫ້ງ ພິກຂົ້ວໃນຕອນທ້າຍໄດ້ບໍ່? ໄດ້ທຸກຄົນ ສຳລັບເມນູນີ້ໄດ້ຄືກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າຕຸກຫັ້ນມັກແບບນີ້ ກໍເລີຍໃສ່ລົງໄປແບບນີ້. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ເສັ້ນກໍຈະມັນໆແບບປະມານນີ້ເນາະ. ເຊິ່ງບອກກ່ອນເລີຍວ່າການທີ່ເອົາເສັ້ນສະປາເກັດຕີມາຜັດແບບນີ້ນະ ເສັ້ນຈະບໍ່ເລະທຸກຄົນ ຈະບໍ່ເລະ ແລ້ວກໍຈະແຊບ ແຊບຄືກັນກັບທີ່ວ່າເຮົາເອົາເສັ້ນໝີ່ເຫຼືອງມາຜັດເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍປະມານນີ້ ກໍຊິມລົດຊາດອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເພື່ອຄວາມແນ່ນອນ ຄວາມໝັ້ນໃຈທຸກຄົນ. <laughs> ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເວລາທີ່ວ່າຕຸກເຮັດອາຫານກໍຈະເປະ ດ້ວຍອາດຈະດ້ວຍຄວາມຊິນເຄີຍຂອງເຮົາ ເວລາທີ່ເຮົາເຮັດອາຫານເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເພີ່ມດອກທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍ ຍົກອອກຈາກເຕົາພ້ອມເສີບໄດ້ເລີຍເນາະ. ສຳລັບເມນູນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຍຸ້ງຍາກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບເສັ້ນສະປາເກັດຕີທີ່ວ່າເຮົາໃຊ້ມາຜັດແທນເສັ້ນໝີ່ເຫຼືອງແບບນີ້ໄດ້ສະບາຍໆ ແຊບໆເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບເມນູນີ້ກໍຄິດວ່າຄົງຈະຖືກໃຈຄົນທີ່ວ່າມັກກິນເມນູສາຍຜັດສາຍຂົ້ວ ຫຼືວ່າສາຍເສັ້ນທັງຫຼາຍເນາະ ກໍລອງເອົາອັນນີ້ໄປເຮັດເບິ່ງ ຮັບຮອງວ່າແຊບແນ່ນອນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາໃຫ້ການຮັບຊົມສະໜັບສະໜູນຕະຫຼອດມາ. ດຽວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນເດີ.